สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เด็กๆเอาต้น นะคะ ต้นไม้ที่เป็นผักสวนครัวนะคะ แล้วก็จะมี หลายๆต้นที่นักเรียนเตรียมมาให้นักเรียนเตรียมมาคนละต้นนะคะ เอามาปลูกที่สวน เศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ อันนี้เด็กๆทำเองอ่ะมาดูตรงนี้ อันนี้ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงจินดาดีนแล้วชื่อเล่นหนูชื่อว่าน้องเนย
น้องเนยน้องเนยเอาอะไรมาคะเนี่ย
ต้นพริกค่ะ
โอ้น้องเนยน้องเนยเอาต้นพริกมานะคะเนี่ยโอ้ต้นพริกต้นใหญ่มากเลยนะคะ ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย นี่ดูดูดูเอาใส่ถุงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามาลงดินนะคะ เอามาลงดินที่โรงเรียนใช่ไหมคะอ่าต้นพริกต้นพริกมีประโยชน์ยังไงคะน้องเนย
เอาไว้ทำกับข้าวได้ค่ะ
ไว้ทำกับข้าวได้นี่ เดี๋ยวเราเตรียม ส้มตำไปเลยนะคะ มีพริกแล้วนะคะอ่าอันนี้ชื่ออะไรคะชื่อเล่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องยายาชื่อจริงชชาลิสาพวงผ่อง
อ่าเอาอะไรมาคะนี่
ใบกะเพรา
อ่าใบกะเพรานะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ใจชาวนาค่ะ ชื่อเล่นใบตองค่ะ
ใบตองเอาอะไรมาคะเนี่ย
ต้นกระบองเพชรค่ะ
นี่กระบองเพชรไม่ชอบน้ำนะคะ ต้องเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ละนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อวิจิตตาฉินพาลีชื่อเล่นชื่อใบบัวค่ะ
อันนี้ชื่อค่ะ เอาอะไรมาคะเนี่ย
กระบองเพชรค่ะ
กระบองเพชรนะคะนี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดาวงศาชื่อเล่นชื่อชื่อซีนหนูเอาต้นกระบองเพชรมาค่ะ
โอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่มือยังแบบเปื้อนอยู่เลยนะคะเนี่ย <laughs> สวยมากเลยอันนี้ อ่า อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องนาวาค่ะ
น้องวาต้นอะไรมาคะนาวา
ต้นกะเพรา
ต้นกะเพราทำอะไรได้ครับเมาเนี่ย
ทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพรานะคะ อ่า เช็ดหน้าหน่อยลูก ดู เช็ดหน้าออกหน่อยค่ะ ขี้ดินติดหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธมวันเทพรักษ์ชื่อเล่นชื่อน้ำตาลค่ะ
<laughs> น้ำตาลน้องน้ำตาลเอาอะไรมาคะเนี่ย
คุณนายตื่นสายค่ะ
คุณนายตื่นสาย น้ำน้ำตาลเอาคุณนายตื่นสายไหมนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ตื่นสายไหมคะ ทุกวันนี้ตื่นสายไหมคะ โอ้ไม่แปดโมงไม่ไม่มานะคะ คุณนายตื่นสายอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาขันธเนศนะคะ ชื่อเล่น
พูดชัดๆค่ะครูฟังไม่รู้เรื่อง
ชื่อชื่อเล่นชื่อเด็กหญิง ชื่อเล่นชื่อกวางตุ้งค่ะ
ชื่อกวางตุ้งนะคะ นี่กวางตุ้งเอาต้นอะไรมาคะ
ต้นพริกค่ะ
ต้นพริกมานะคะ นี่มีโรยอะไรมาคะเนี่ยนี่โรยอะไรเนี่ยขาวๆนี่คืออะไรคะเนี่ย ต้นอะไรอะไรคะเนี่ย
ปุ๋ยค่ะ
อ๋อปุ๋ยอย่าใส่เยอะขนาดนี้นะลูกนะตายนะ อย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ดินธรรมดาก็พอละมันเยอะเกินอ่ะมันตายนะคะ อันนี้คุณนายตื่นสายนะคะ นี่มีอ่ามีมีอันนี้อันนี้แขวนได้ใช่ไหมคะธงชาติไทยเนี่ยนี่แขวนได้ของน้ำตาลแขวนได้นี่นะคะ เป็น ไม้ดอกนะคะ ชอบแดดนะคะนี่อ่ะถือไว้ลูก นี่ อันนี้ชมหน้าเด็กๆนะคะ เด็กๆทำเองนะคะ นี่รักษาดีๆนะคะ ของใครเนี่ยของ ของคนไหนตายแสดงว่านักเรียนไม่ ไม่ยอมมารดน้ำ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่ชมหน้าคนที่ส่งมาแล้วนะคะ เนี่ย นี่